เรามีความรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้บ้างครับ ไม่ ไม่รู้อะไรเลย อันนี้แบบหมูกระจกอะ
ถก
เล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย เกม
เฮ้ยแล้วมันกดฟาดเพื่อนยังไงอะ
โอเค
ไม่แล้วกดวิ่งไม่ได้เหรอ
เราจะวิ่งหนีอะไรวะเกมน่ารัก
ไอ้ยมันต่อตัวได้ปะ
เกมน่ารักขนาดนี้
มันมันต่อตัว
เกมน่ารักแบบนี้มันจะมีอะไรวะ ใช่ปะ
จริง
ที่นี่คือที่ไหนวะเนี่ย
ว่ามันตกไปตายปะว่ามันตกไปตายปะ
ไม่ไม่น่า อยู่ในอียิปต์หรอ
ไม่เจอมาเดือนนะ
อยู่ในอียิปต์หรอไม่ทำอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยกดผิด วันนี้ก็ไม่น่าถึง ยิงดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห
<laughs> สรุปมันตายปะไม่ตายหรอก
ไม่น่าได้ ไม่ไม่ตาย ไม่ตาย โอเคแล้วตอนนี้เราเล่นมาแล้วสิบนาทีเลยครับ ปีนบันไดไปแล้วห้านาที ไอ้พวกนี้มันโดดลงไปได้ปะวะ
เฮ้ยวิทยาศาสตร์และความก้าวหน้าของโลกอะ
แน่
กลัวอะไรวะแค่โดดเข้าไปเนี่ย
แน่เอา
เอ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
ตายสองคนอะ
จริงไหมเนี่ย
อย่าบอกนะว่า
ไม่หรอกวะเกมมันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอก แต่ภาพสวยนะอันนี้ยอมเลย
ลำบากดี
ทำไมภาพสวยขนาดนี้ครับเนี่ย
ครับสวยเพราะอะไร
Unreal Engine เนี่ย ไม่รู้สี่หรือห้าด้วย <laughs> มันตื่นติดกันอะไรวะ จะมีเสียงดึง
ถ้าลองดูนะ
จะมีเสียงดึงเหมือนจะหักทำไมวะ
ดึง
เอ้า
ชัดเลย
หรือว่า
น่าจะใช่
ขึ้นปะยกขึ้นปะ เหมือนจะขึ้นนะ
ยกไงวะ
หรือว่าดึง
ฮะ
ดึงหรือดัน ดึงยกขึ้น
ต้องหมุนไปทางไหนวะ
ลองดึงกลับมาดิ เออ นี่นะ โอ้โห
เออ
ทีมเวิร์กจัด
ไม่กูก็ดึงกลับมาอยู่นะเว้ย
ทีมเวิร์กจริง
ไอ้ยมันแบบ
อุ้ย
ดึงมือช่วยกันด้วย
ฮะ
ไป
ใครอะ ตัวอะไร เอาเลยเหรอ เอา เอาแต่เริ่มเลยเหรอ
ไม่ไม่
ไม่มีอะไรหรอมันแค่ผ่าน
มันแค่ฉาก
เออ มันก็แค่ฉากแบบ
อืม
เกมน่ารักน่ารักใสๆ มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงวะ ใช่ปะ
จริง
<laughs> เฮ้ยไหวยี่รอบนี้ไหวสัตว์
สองตัวอีกสองตัว
อุ้ยเหี้ย
ไม่เชี่ยมันมาเรื่อยๆเลยนี่หว่า
เอ้ย สัตว์
สวย
กลัวทรงนี้กลัว กลัวแน่โรบินฮูดแอนด์
โอ้ไม่เท่าไหร่ว่ะ
แอนด์ซัมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เฮ้ย เนี่ยแล้วมึงเห็นไหมม้วนกระดาษแผ่นที่เนี่ย Hollow Knight ชัดเลย
ชัดเลย อันนี้มาขายเหรอ
ม้วนกระดาษอย่างงี้
เออ อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย เอา
เรียบร้อยแต่กูว่าน่าจะ <laughs> น่าจะหนึ่งศพกูดูทรงแล้ว
ลื่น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  ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ไอเตอร์
เอ้ยไวอยู่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มันไม่มอง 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 โอเค
ลองวิ่งไปดู
เออ
ทางมีอะไรปะ ดูทางมีอะไรปะ
ไม่มี มี เริ่มมีแล้ว
โอ้โห
อันนี้เราดึงมาด้านซ้ายนะ เราลองดึงไปซ้ายสุดนะ
ได้ได้ได้
ซ้ายจอยนะ
ไม่แต่กูก็ซ้ายตลอดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูซ้ายเนี่ยเนี่ย อันนี้คือซ้ายสุดละ
เออ
เอ้า
หรือจริงๆเป็นที่กูตลอด
เนี่ยผมว่ามันต้องมีสักคนเว้ย
ไม่รู้อ่ะ กูก็เล่นหลายมุมอยู่อ่ะเจ้าที่กูจำได้อ่ะ
มัน
กูก็เล่นหลายมุมอยู่
มันแค่ซ้ายสุดอะ เฮ้ยกูติด ติดไร
วิ่งกระโดดเข้าเร็ว หาจังหวะที่ใช่ จังหวะดับสเต็ป
พยายามอยู่
จังหวะสเต็ปสเต็ป จังหวะดับสเต็ป โอ้โหชิวๆชิวๆเลยอีกชิวๆเลย ใช่ปะเนี่ย โดดลงอีกปะเนี่ย หรือต้องไปขวาวะ ชี้บอกกูที
กูไปละ
เฮียกูเดาได้เลยว่าแม่งตกไอ้เฮียเมื่อกี้
เพื่อความก้าวหน้าของคนโอ้เหี้ยกูไม่ทำละทีหลังกูจะไม่ทำละกูก็เดาได้แหละว่ามันจะตกอะแต่กูอยากจะรู้อะ
โอ้โห กูอยากรู้เหมือนกัน
เอ๋ <chuckles>
เอาว่ะแม่งไวขึ้นเยอะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะมัน <chuckles> กูว่ามันชันแล้ววะ
เอออ๋อมันมันมันทำเสียงกระซิบมันทำเสียงกระซิบมันไม่แหกปากมันรู้เอ้ยกูได้ยินนะเมื่อกี้
มันไม่แหกปากเนี่ย
กูได้
<chuckles>
แต่กูได้ยินว่ะ เฮ้ยกูได้ยินกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
<chuckles>
เอ้ยเอ้า ไอ้เหี้ย achievement เด้งเรียกหาฉันได้เสมอ
ปิดไปแล้วนี่ ปิดไปแล้วนี่
แล้วว่าปิดไปแล้วใช่มันกลัวไฟมันกลัวไฟพวกนี้เอ้ยเอาว่ะ มาดิกูมี back กูมี back ดี กูได้หมดทุกตัวเฮ้ยเฮ้ย
เดินเดินติดติด ต้องเดินติดติดแหละ
โอเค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  ไม่ไหวกับกูสักคนไอ้พวกมดปลวก
อะไรวะ กูไม่เห็น
กูไม่เห็นเหมือนกัน
หืม
ทำไมก็ไม่รู้กูรู้สึกได้มันต้องวิ่ง เฮ้ยบูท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 นึงบูทบูทอยู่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 แม่งมาเป็นหัวเลยเพื่อน
ไอเตอร์บูท บูทไอเตอร์บูท วิ่งมา
มาเป็นหัวมาเป็นหัว มาเป็นหัวมาเป็นหัวมาเอาจริงมาเอาจริงมาเอาจริงแม่งคานมันคานมันคานไอ้ป้าคานสไลด์เคเคสไลด์สไลด์กระโดดสไลด์กระโดดสไลด์กระโดดถึงปะวะไอ้
โดด
ถึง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 กระโดดสไลด์กระโดดสไลด์
ถึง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 
ถึงไหนอะ คุณนึกว่าอุ้ย โมด
เนี่ยชัดยังชัดพอยัง มดอะไรที่ถ่ายทันวะ
แมงมุม <laughs> ไม่ใช่มดเหรอวะ มันเหมือนแมงมุมอ่ะ
เนี่ยมึงคิดดูว่า ไอ้ท่อนล่างที่มัน ถอดไปมันอาจจะนี่ไง
แมงมดไปจบจบไป
อืมนิดด้วย
มุดมุด ไป โอเค โดนนี่อย่างงี้โดนหนีบปะ
โดนดิไอ้เหี้ย
โดนอย่างงี้โดนโดนไอ้ป้าโดนกู อุ้ยมันโหด
ไอ้เหี้ยป้าแม่ง
เชื่อมันโหด
โนแม็กแข่งไอ้สัส
เออโดนโดนซะบ้าง
เนี่ยเกมนี้ทุกคนมันเล่นกล้ามหมดเลยเหรอวะ นี่มันแข็งแกร่งดีวะ
ไอ้เหี้ยเรามีสองแขนนะมันมีหกแขนนะ อุ้ย ตามมาตามมาเอ้ย
เฮ้ย
ตายศูนย์ตายศูนย์
ไม่มีอะไรเลย
ตายศูนย์ ตายศูนย์ตายศูนย์
เล่นนักไหนวะเนี่ย
ไม่มีมันอันกว้างๆแบบนี้
พี่แจ๊คครับ
คืองี้ครับพี่แจ๊ค
พี่แจ๊ค
คืองี้ครับผมผมได้ยินเสียงให้ให้ให้มันมีคำใบ้ปะ พอยิงสี่ปุ๊บไม่ได้เลย หรือมันต้องเป็น <laughs> อะไรอะเล่นเวทอะ <laughs> ยังมั่วอีกแล้วดูยังไงวะมึงดูยังไงวะมันต้องยิงไม่ต้องยิงวะ
อืม ไม่กูก็แค่จำจากตรงเนี้ยจากที่มัน error เนี่ย
อ๋อเอางั้นเลยเหรอ puzzle น่ะ puzzle ง่ายๆเกมง่าย
มันก็เคยเหมือนกันหมดนี่หว่าเนี่ย กูว่าต้องจับจังหวะเอาวะชัดเลย
ไหนวะเนี่ยขวามือเขาบอกขวามือนี่ไม่ใช่เหรอขวามืออะลายแทงอะไหนๆดูดิดูดิ
ก็ไม่เห็นนะมันไหนมัน
นี่เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษที่วางอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนวะ มัน
ถามว่าเข้าใจไหม
ไหนวะ
เออหนึ่งสองว่ะ
<laughs>
<laughs> กูจะรู้ว่ากูทำอะไรลงไปกันเนี่ย
วางให้ดูเลยเอ๊ะแปลก
จะมีอะไรรอเราอยู่กันนะมีเซฟซะด้วย
ๆมึงว่าตู้นี้มันมันแปลกๆวะ
เออ ไม่แปลกหรอกตู้ดีเลยเนี่ย
ไม่แปลกหรอ
น่าจะได้มาหลบอ่ะ
หรอ
น่าจะอีกไม่นานเนี่ย
ไม่ตอนแรกมันมันมีอะไรอยู่ข้างในไม่ใช่หรอ
เออว่ะสองตัวหุ่นสองตัวกูจำได้แล้วเปียโนห้องเปียโน
เอ้ยตรงกูมีตุ๊กตา
เฮ้ยเพื่อนกูเล่นเปียโนว่ะ
ไม่ใช่ตุ๊กตาเหรอวะ
อุ้ยประตูลับว่ะ
อืม
เอ๊ เมื่อกี้
เกิดอะไรขึ้นวะ
เมื่อกี้กูเดินมาสองคนด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยเพื่อนกูหายไปไหนคนนึงเนี่ย
ไม่กูตามหลังมึงอยู่กูเดินสำรวจแมปอยู่เมื่อกี้
เดินมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ อ๋อโอเคโอเคไปพร้อมกันไหมมันลุมกระทืบอ่ะอุ้ยเดี๋ยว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 ธนูธนู
นี่ไงมันคือไอ
ใช่เหรอ
เอ้าอะไร
ไม่ไม่มีอะไรมันในนี้
ว่ามึงเป็นอะไรอ่ะ
cutscene cutscene
มึงไปทำอะไรไป
เออ cutscene cutscene อะไรวะล่ะ
สั่นดิ
แม่งตื่นมาหยิบแม่งตื่นมาหยิบเลยอ่ะเฮียมันเป็น spider sense เหรอวะมัน
แม่ง ไอ้เหี้ย เป็นได้ยังไงวะ
เก่งจังวะเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว
เปิดไฟส่องหน้าแม่งด้วยไอ้เหี้ย
เกือบลั่นแล้ว
อืม
ตื่นแล้ว
ห้าวเหรอไม่ติดเหี้ยมันทำได้ยังไงวะ
ส่องหน้าขนาดนี้ไม่ตื่นได้ไงครับอยากโดนไล่ว่ะอยากโดนไล่ว่ะ
ยิง
โดนไล่ว่ะ
มึงก็ยิงเลยมึงก็ยิงเลย
มันจะถึงแล้วนะเว้ย
กูไป
มันเดินไกลมากเลยนะเว้ย
กูถึงแล้วไงมึงก็เลยยิงเลย
มาดิมาดิมาดิอยากโดนเหรอเฮ้ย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 
ยิงแล้วกูถึง โอเค
อุ้ยเอาว่ะเราดูโอว่ะหัวอุ้ย
ไอเตอร์บัง
ฮะอ่านแชทอยู่
บัง
มันน่าจะยังไปไม่ได้นะมันน่าจะหาอะไรกินอยู่อ่ะได้ยินเสียงเดิน
อืมเรียกให้มานี่ดิ
เออเรียบร้อยเศษไม้กระเด็นเข้าหัว
เอ้า เฮ้ยไอเตอร์ยิงยิง
มันไม่เล็งให้กูอ่ะอุ๊ยอย่าล้มนี่จะล้มทำไมวะ
ไวไว
ไหวอยู่ไป
วิ่งนะครับไปแล้ว
ไป ไปไปไหนก็ไม่รู้ไปไหนรูรูนี้ปะรูนี้ปะรูมั่วมั่วกูมั่ว
ไปไม่ได้
ปะ
เนี่ยเหรอวะ
เออมันเออไอตัวเนี้ยมันไม่มีขาเลยนะเพิ่งเห็น
ใช่เพื่อน
โอ้โหมันหัวหม่งทำไมเราไม่เอาหัวหม่งบ้างวะ เฮ้ยใต้โต๊ะใต้โต๊ะใต้โต๊ะ
ถ้ากูเปิดไฟฉายจะเป็นไงวะ
ไม่มีอะไรหรอก แค่นั้นเอ้ยมึงก็ไปช่วยแม่มึงทำกับข้าวดิเว้ย มามองอะไรกันนะไอหมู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 
รีบไปวะ
หมูมึงเอาอีกแล้ว มันจะกัดคอ ไอหมูมึงเดินอีกแล้ว
มันติดกดได้กันดิ เนี่ยมาดีดีแล้วดีดีแล้วจริงจังละ
โอเคโอเคไอ้นะอย่าทำแบบนั้น มันเห็นได้ไงวะ
ไม่เห็นมึงว่ะไม่ทัน
เออเกม Little Nightmares สาม มันเห็นอีกแล้วเหรอ
ไม่เห็นได้ไง เนี่ยกูยังไม่ได้วิ่งด้วย มึงเห็นได้ไงอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย ที่ผ่านมาเราไม่เคยตายเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อะไรอ่ะกูนั่งอยู่นะ แม่งเอ้ยกูไฟฉายอัดหน้าแม่ง แล้วไปไงอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ เหี้ย หรือว่ามันไม่ควรเดินออกมาวะ
มองไม่เห็นวะ มองไม่เห็นตัวเองอ่ะ
กูว่าเราน่าจะมั่วว่ะ
เออกูเหมือนมีคนวิ่งตามมาวะ เหมือนมีคนวิ่งตามมา
คิดไปเองคิดไปเองไม่มีไม่มี อะไรวะเนี่ย ตามแผนนะตามแผนนะตั้งสตินะกูจะไม่อ่านแชทกูสัญญามา ไป ปึ๊บ โอเค กูลงไปรอข้างล่างเลยนะ
ได้
ไปนะเคลียร์หมานะเคลียร์หมานะ
วิ่งเหรอ ไม่ได้วิ่งเดินปกติ
โอเคกูเดินปกติเหมือนกันกูแค่หลุดสไลด์เอาหัวติดคือ มาแล้วมันได้ยินมันได้ยินว่ะ save แล้วว่ะอย่างน้อยเราไม่ต้องกลับไปเห็นภาพแบบเมื่อกี้แล้วนะเว้ย
เอ้ยเมื่อกี้อะไรเรารอบเดียวผ่านนะโห
เออรอบเดียวผ่านเลยอะ
เอ็กเดียวอยู่ละ
เกมโคตรง่าย เฮ้ยเพื่อนกูไปละ
เฮ้ยมันได้ยิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดดลงไปละ
มาละ
ไวมาก
เอาอะไร
ไวมาก reflex วัยรุ่น
อะไรวะ
อุ้ย ดูเหมือนจะร้อนนะไม่ใช่เพื่อนกูหายไปไหนเมื่อกี้กูเห็นเพื่อนกูอยู่ตรงนี้แล้วมันหายตัวไปไหนแล้ววะ
ไม่กูตามหลังมึงอยู่
เอาหรอมึงไม่ได้นำกูไปแล้วหรอเมื่อกี้
เอ้ย ไม่ได้น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินไป
อ๋อโอเคโอเคอ๋อ ก็นึกว่าเดินมาก่อนแล้ว
เออ เออ
เฮ้ยมันไม่ตาย
โอ้กูว่าอันนี้ก็ไม่ผ่าน
เอาตายเหรอ โกโก เฮียแม่งเป็นไฟ
แม่งโดดไม่ถึง
เนี่ย โอ้ใจเย็น bro ใจเย็น bro ใจเย็น bro ใจสัตว์ มันเกินไกล
เฮ้ย มึงยังอยู่ดิ
อยู่ก็อยู่
เอ้ามึงเดินจริงขึ้นมาแล้วนี่
เหมือนเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลยภาพเดิมเลยอ่ะเฮ้ยมันจะแดกกูไอ้เหี้ย
มึงลุกขึ้นมาทางนี้ เออมึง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 ล่อไปมึงล่อไปมึงล่อไปมึงล่อไป ยิงใส่ตาแม่งอะให้แม่งตาบอดไปเลย
เออได้ได้เดี๋ยวกูเล็งดีๆเดี๋ยวกูเล็งดีๆเฮียถ้ากูใช้เมาส์นะมันมี scope ให้กูปะ scope ธนูอ่ะ กูเอามันแน่
ทุบไม่ได้
ลองปีนไปปะ
เอาวะ อะ
เออ
ไม่กูพยายามกระโดดมันกระโดดไม่ได้อะ
เอ้ยได้แล้ว นี่ไงสวย แม่งมาแล้วนะ เฮีย มันมาแล้วเว้ยใส่เกียร์หมาเลยได้เลยครับใส่อยู่ครับ ใส่อยู่ครับอันนี้ต้องทุบปะต้องทุบปะ
ทุบอยู่ครับ
ทุบปะเร็วกว่านี้คิดโตคุง
ทุบอยู่ครับ มึงอย่าขวางดิมันขวางกูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทางไหนวะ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 
กูว่ามันไม่จบความนี้แหละ กูรู้กูโดดก่อน ยิงไอ้เต้ยยิง
เอ้ยเออเหี้ยต้องยิงว่ะ
ไอ้ยิง ขอบคุณนะ เจอกัน
ได้เพื่อนบ๊ายบาย เหี้ยเหี้ยเหี้ยหลุดเดี่ยวโรนัลโดหลุดเดี่ยวโรนัลโดหลุดเดี่ยวโรนัลโดเหี้ยเฮ้ยอย่างไกลเลยเหี้ยกูไกลกับเพื่อนกูมากกูไกลจากเพื่อนกูมากกูไกลจากเพื่อนกูมาก กูไม่ไหวไม่ไหว ไป ละจ้า บอลลูนเหรอ
ใช่ เอ้ย
อุ้ยมันมีปืน
โห
เหี้ย
เรื่องของใหญ่สักด้วยดิ ไอเด็กมันตาม
เฮ้ยลูกลูกลูกมันตามมา
เด็กมันตาม
เหี้ยเหี้ย
ไอเตอร์ยิง ยิงหรือเปล่า
ได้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 เพื่อนได้เพื่อน
ควักอาวุธไม่ได้อะ ควักอาวุธไม่ได้ อีกที
เออโดนเผาไปดิ
เออ
เรียบร้อย สวยงามครับทุกคนแกว่ง
เห็นไหม
แกว่ง
ไม่มี
เอา <laughs> ไปดีกว่าเฮีย
ไป
ไฟฉายกูยังอยู่อ่ะโอ้โห ที่ไหนครับเนี่ย
แต่เรายังไม่
มึงไปไหนเนี่ย
อ๋อ อยู่ข้างในเพื่อน
เอ้ามึงเข้าไปแล้วเหรอเอ้ามึงไม่ได้ยืนยิงช้าเล่นกับกูเหรอไปเยอะเฮียหลอนไอ้สัตว์
ใช่
จริงปะเนี่ย
อืมผีหลอกวะเนี่ย
เฮียกูนึกว่ากูยืนกับมึงเฮียแล้วไง คืองี้พี่แจ็ค
ร้อย
ท่าเดินแม่งแบบว่าแพนประทะซอมบี้อ่ะเฮียหรือใช่วะ
โอ้แล้วแพนเดอร์ทางซอมบี้จริง
โอเค
ทันเออ
เฮ้ยแพนประทะซอมบี้
วิ่งดิ ปู้
ไปแล้ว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 มันออกไม่ได้
ไปไม่ได้เพื่อน โอเค
ปง จงตื่นอุ้ยงูเหรออุ้ย คนลุก
สั่นได้ปะ สั่นหน่อย
กูไม่ขี่เลยปะ
ตีทีด้วยเป็นไง วง
ขยันตีเลย โอ้ยยิงตียิงเลยไววะ
หลุดละ
อุ้ย
โอ้โห
อ่าฮะ
ไม่น่าใช่งูอ่ะเพื่อน
มาเป็นส้นเลยอ่ะอุ้ยไอ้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 เพื่อน
เตอร์ ไอเตอร์
กูมาอยู่กูกูกูดึงกูดึงอยู่กูดึงอยู่กูดึงกูดึงแล้วกูดึงแล้ว
ไอเตอร์ ดึงไรช้าเรียบร้อย
ดึงแล้วมันจะ มันช่วยดันไง
มัวแต่เล่นมัวแต่เล่น
อืมสนจริงๆสนจริงๆเลยเด็กเด็กตัวแค่เนี้ย
นี่ไง
ถ้าโตมันจะรอดกันเหรอ
รอดรอดมันไม่ได้จับได้โตเว้ย
รอดเหรอ วาย
อ่ามันหาอะไรไหม เปิดไฟฉายด้วย
มันหาได้ยังไงวะ
เอครับผมบอก แล้วมือมันยาวขนาดนี้ได้ยังไงวะ
นั่นเด็ก
เฮ้ยเพื่อน
ที่ผ่านมาคืออะไร
แล้วเขาบอกอะไรวิ่งไปเปิดเหรอ
เดินเดินย่องแล้วเราเปิดไฟเหรอวะมันนั่นเลยแบบว่าตบเรา
เออไม่รู้ว่ะเหี้ยอาจจะใช่รอบแรกกูเปิดไฟแบบกูจัดเต็มอ่ะกูฝุ่นล่อ
แต่รอบแรกกูไม่ได้เดินเลยนะเว้ยมึงกับกูก็ไม่ได้เดินเลยไม่ใช่เหรอวะ เฮีย
ไม่รู้นะ
แต่เดี๋ยวก็รู้เนี่ยแหละรู้ตอนนี้แหละไปแล้วไอ้เฮียไปแล้วเอ้ย
ติดโอ้โห
โอ้โหเฮีย
ไอเตอร์ไปไหน
กู
มึงไปไปไหนอะ
กูเลี้ยวผิดทางว่ะกูกูผิดช่องว่ะ ไปแล้ว
โอ้มุมกล้องอย่างแย่เลยว่ะ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วสุดขาตัวเอง
เต้ระวังตกนะ
ได้เพื่อน ไปไหนวะ
ว่าซ้าย
เฮ้ยรูนี้รูนี้รูนี้โอเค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 
ซ้าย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 
เห็นแล้ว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 ไปไปอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้กูลงเหรอเฮ้ยต้องต้องเหยียบ
ลงเลยได้ปะ
ต้องเหยียบปะมึงต้องทุบปะมึงต้องทำอะไรปะมึงต้องทำอะไรสักอย่างปะเหี้ยไปแล้ว
จุบอยู่จุบอยู่เพื่อน
เอ้ยอ่ะมึงทุบไม่โดนกูทุบไปทีเดียวเอง
จุบอยู่ จุบโดน
โดนจับ
เนี่ยเห็นไหมกู ทุบแล้วเนี่ย
สอง นี่ไงสาม
ทุบ สามเอาแล้วสองรอบแรกมันไม่โดนจริงเหรอ แล้วมันมาโดนกับดักแทนด้วย
เอ้ย
ไอ้เงี้ย
จีเนียสจัด ตัวไรนี่
คือเป็นซาทอมบี้
ไหนพืชกูวะ
เนี่ยมึงเดินชนมันด้วย <laughs> มันมีแต่ซอมบี้อะดิ คือน่าจะโดนตีแตกไปหมดละ โอ้โห เรียบร้อย
แต่กูก็เดินลายนั้นอะ ทำไมกูโดนวะ
เดินไปเบียดมันเปล่านี่ไง เดินเบียดมันไปดิ
<laughs>
เอ้ย
ได้วะ
เนี่ยเรากูผ่านไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ติดลูป
วิ่งเลยได้ปะ
เราจะมีลาย <laughs> ว่ามันไม่ใช่แล้ววะ ไปหนึ่งแถมอีกสามวะเยอะแย่แล้วว่ามือสั่นว่ะหิวข้าวว่ะ <laughs> กูว่าไม่ได้ไปไหนแล้ว มันโกรธมึงเปล่าที่มึงไปส่องหน้ามันอะ
เนี่ยเดี๋ยวกูเอาไป แจทุบด้วย ไม่ตรงมึงมันผ่านได้จริงวะกูตามก็ได้ เห็นไหมกูบอกแล้ว
นี่ไง เฮียชิดซ้ายชิดซ้ายขวาซ้ายขวานตลอดอะ
มัน มันท่อมันไปได้ปะ
มันจะได้เลย
ไอเตอร์ ไปแล้ว
save ป่าวะ save save อยู่ save อยู่เอ้ยทันนี่อ่ะ
เหมือนดูเป็นเมืองนะแล้วมันก็แบบ โดนซอมบี้ยึดไง มันก็เลยนั่นแหละ
อีกแล้วเหรอ กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยเอ้ย
เออเว้ยอโพคาลิป
อันนี้แอบปะ อันนี้แอบปะไอ้เหี้ยก็นึกว่าแอบได้สัตว์โดดไปอย่างเดียวไอ้เหี้ยกูโดดตาม
ไม่ได้อยู่ ไอ้เหี้ยมันเป็นแค่น้ำไม่ใช่เหรอวะมันมันว่ายน้ำไม่เป็นเหรอวะ
เหี้ยมันมีฟอง
แล้วทำไมมันไม่บอก
มันเป็นพิษ มันมีฟองด้วย
เป็นพิษเหรอ
เออ
พิษอะไรไหนมันเป็นน้ำใช่ไหมล่ะ
เนี่ยมึงเห็นฟองปะเห็นฟองปะ
ไหนวะ แล้วมึงจะ
เนี่ยบุบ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 อะเต็มเลยฟองอะดูดิ
ฮะ ไหนฟองวะ เป็นออกซิเจนไงมันในน้ำมันมีออกซิเจนมันก็เกิดฟองปะวะ
ไม่ในน้ำมีปลา
ที่มัน
ในน้ำมีข้าว
ฮะ
ไม่มีอะไร ไอ้เหี้ยเล่นจนหลอนมีอยู่จริงอะเหี้ย cutscene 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 อุ้ย
ทำไม อุ้ยมันมีหน้าด้วยวะ
โห ไอ้อ้วนว่ะ
โอ้ยแต่หน้ามันไม่มีตาปะเหมือนมันไม่มีลูกตาที่หน้าปะ
เออใช้มือมองว่ะธนูยิง ต้องกดปะไอ้เหี้ยกูกดไอ้เหี้ย
ยิงดิเออ
quick time event ไอ้สัตว์
ไม่รู้เลย
เหี้ยกูกดมั่วๆด้วยเมื่อกี้เออ
ใช่เหรอ แล้วกูถามมึงคำเดียวดิว่าทำไมตั้งนานมึงไม่ยิงมันตั้งแต่
อะไรไม่รู้ นั่นเด็
ตั้งแต่ทีแรกวะฮะมึงไม่ยิงมันตั้งแต่ทีแรกวะ
เรายังไม่เร็วพอว่ะ
แม่งเอ้ย
เชี่ยต้องฝึกว่ะต้องฝึกเยอะว่ะ
มันก็ยิงได้นี่
จริง ธนูหมดเปล่าแบบเพิ่งเติม ไม่เหลือแล้วละ
กดจับด้วยนะ
แม่งขี่หลังเพื่อนไม่ได้หรอวะ
พูดไม่ทันขาดคำ
เฮียมันขี่หลังเพื่อนไม่ได้หรอวะ
พูดไม่ทันขาด โอเคเพื่อนกูตามละ
นี่เสียงกรี๊ดว่ะ นี่เสียงกรี๊ดอะไม่รู้เสียงอะไร
เดี๋ยวมึงเช็คพอยยังเช็คพอยกูดิ
ว่ะ
ของมันเพื่อนทำไมรอบแรกกูเกาะไม่ได้กูไม่เข้าใจเอ๊ะแล้วกูลืมกระโดดเรียบร้อย
ใกล้ถึงแล้วว่ะ
<laughs>
ไม่เห็นอะแต่รู้สึกได้อะ
ลาดบอสของจริงอ่ะ
โคตรกว่าลาดบอสอีก เอออย่าว่ามาแล้ววะ แล้วไหนว่าเกมเล่นง่ายๆขำๆเกมอินดี้เด็กเล่นอะ ไอ้หมู
มันมีรูด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย กูว่ากูว่าวิ่งตรงๆเว้ยไอ้เหี้ยมันรอดเฮ้ยโอเคไม่ไกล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 
อุ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ไปก่อนเลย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 
กูชิดเลยชิดซ้ายเลยครับพี่ชิดซ้ายเลย
ซ้ายซ้ายครับซ้ายครับซ้ายผ่านตลอดครับซ้ายผ่านตลอดครับพี่ชายซ้ายผ่านตลอดครับ ชูอยู่ชูอยู่ชูอยู่
ขวาขวาขวา
อุ้ยมือมันเดินมันใช้มือเดินว่าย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 ทันอยู่ทันอยู่
ขวาตรงขวาแล้วตรงขวาแล้วตรงเออ
อุ้ยสะดุดสะดุดสะดุด ได้อยู่ได้อยู่เอ้า bad connection bad connection bad connection โอเคได้อยู่ไปไปไปปึ๊บโอ้โหทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจเฮ้ยเคาะเคาะกระคังกระคังไปไปเพื่อนเพื่อน
ดัน ดัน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  เฮ้ย วิ่ง วิ่งอยู่ มัน cutscene นะดิ
ถือธนูกูถือธนู ปงเลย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 สวยสวย
อ๋ออยู่
สวยโดนเพื่อนกูปงดิ
เหี้ยมันกลัวระฆังเหรอวะ
เออมาดิไหวกับระฆังกูเปล่าอุ้ย
เอ้ย ว่าขอว่ากันนะ
ขอจนบ้านพังไง มาอันนี้เอาจริงเลยนะอันนี้
ยืนทำไม
มัวแต่อ่านแชท
เรียบร้อย
แล้วบอกเอาจริงไอ้เหี้ยโอเคกูเลิกเล่นแล้วกูเลิกติดเล่นแล้วกูเลิกติดเล่นแล้ว
ไม่ได้ ทั้งวันวะ อันนี้เรายังอยู่ทั้งวัน
หัวเราะในวันที่คุณเอาฮาระวังเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงแค่นั้นแหละ เอาจริงวันไหนอะ
มุมนี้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 
โอเคผมมาแล้วดึงเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดึงเลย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 เลย ดึงมันต้องดึงอีกอันมะโอ้ยอันเดียวพอเคาะเคาะแม่งเลยเคาะแม่งเลยโป้งเออสวย
ดึงอยู่ ดึงอยู่ เออเออยิงมันดิยิงมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนกู
มันต้องยิงแล้ววะ
กูกูยิงอยู่กูยิงอยู่
ยิงเออ
นี่ไง
โอ้โหมันมันมีมือว่ะเพื่อน
มีมือนึงมันมีมือนึง
ไอ้เหี้ยแล้วตรงเนี้ยอันนี้กูก็ไม่รู้ว่ะน่าจะลงกลางวะ แต่ระวัง
ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยระฆังระฆังเพื่อน
กูเห็นละครั้งละ
ไปไปเดี๋ยวกูยิงให้ยิงให้
มึงต้องยิงวะมึงต้องยิงวะ
ยิงให้ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วไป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  โอเค ทีมเวิร์กจัดทีมเวิร์กจัดทีมเวิร์กจัดโป้งโป้งเอ
ยิงอยู่ พอแล้ว
อโดนอย่างงี้มึงโดนอย่างงี้มึงโดนมึงโดนกูมึงโดนกูอย่างเงี้ยมึงโดนกูกูเล็งแล้วกูยิง
เออ มัน
นี่ไงโดนปะวะโดนโดนโดน หลบมาก่อนหลบมาก่อน
รอหลบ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  เฮ้ย
ต้องทุบว่ะแว่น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 มันแว่นมันแว่นมันเออแว่นมันเออเดี๋ยวกูยิงตาซ้ำ
สั่นเลยปะ นี่ไง
มันมีเอ้ามันก็มีตาเนี่ย
เชี่ยมันมีตาเออ
มึงมีตาก็โดนกูซ้ำดิเงี้ย อุ้ย cutscene สวย อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เหี้ย
ไอ้แว่นมันโดนยิงตาตายเลยเหรอวะ ลูกงี้ยิงแต่เริ่มแล้ว วิ่งหนีทำไมวะเนี่ยอย่างย่อ อุ้ย
เฮ้ยอะไรเอาเหรอ
เอาดีๆเอาดีๆไหวเปล่าไหวเปล่าโดนไปรอบนึงแล้วไหวหรอไหวหรอ
แจมึงหายเราแจเราหายแล้ววะอาวุธเราหายไปแล้ววะ
เนี่ยไปดีกว่า <laughs> ห้าวไปดูรุ่น
เหี้ยกุญแจกูหายไปโท
ลืมลืมโทษทีโทษที อุ้ยกระจกว่ะ หมูกระจกว่ะ
หกกระเจียวอ่ะ ไม่เซ็นละไอ้สัตว์
<laughs> อะไร ไม่ไหวแล้ว ท่าเดิมเลย
อืมกูไม่ไปด้วยยิง
จิตใจที่บิดเบี้ยวที่ถูกปลดปล่อยเอ้า ไปดิ กลัวกระจกเหรอ
เดี๋ยวกูไปถกกระจูอ่ะ นะ
แม่งซ้ำเลย สรุปก็ไปด้วยกันว่ะ เอ้า
เป็นไงกูบอกแล้วว่า กูไปละลาก่อนไอ้น้องเฮีย
อ๋อไอ้ที่มันเอามาด้วยกันคือ
อ๋อเฮียบ้านเฮีย
เล่นด้วยกัน
อืมบ้านในฝัน กูนึกว่าแผนที่มันโดยตลอด
กูเข้าใจว่าแผนที่เหมือนกัน เป็นเรื่องแบบว่าเพื่อนในจินตนาการอะนะ แบบ
ใช่
เด็กมันก็คงคิดว่าแบบ เป็นอย่างนั้นอะ
เออกูน่าจะไปถูกกระจกอยู่
ถูก โฮชิมินได้งูจบแล้วว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ
เร่งความเร็วได้ด้วย
Little Nightmares สาม สิ่งที่ได้จากเกมนี้นะครับ
จะชอบกูดำเลย
เราถูกกระจก
ถูกกระจก
แต่เราไม่ตายเลยปะเราเทคเดียวหมดเลยปะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
อืม